นิสสันมัดนะครับผมรถวิ่งมา 166,810 กิโลเมตรนะครับผม แอร์ไม่เย็น ควรทำยังไงบ้างครับช่างเจนะครับ อันนี้ช่างเจแนะนำเลยนะครับผมถ้าเป็นไปได้นะครับ เช็คตู้แอร์นะครับถ้าตู้แอร์มีปัญหา นะครับ ก็ทำการเปลี่ยนนะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ blower นะครับผมเราควรเปลี่ยน blower ลวด ไปพร้อมกันเลยนะครับผม เดี๋ยวเรา ทำการถอดตู้แอร์ตัวเช็คแป๊บหนึ่งนะครับผม เรียบร้อยครับก็ทำการนะครับถอดตู้ออกมานะครับ ไม่ต้องฉาย UV เลยนะครับผม เห็นกันตาเปล่าๆนะครับผมเขียวอยู่นั่นนะครับ นี่นะครับ รั่วนะครับผมตู้แอร์รั่วนะครับ มีอาการตู้แอร์รั่วนะครับนี่ ไม่ต้องฉาย UV เลยนะครับแค่นี้ก็เห็นแล้วนะครับผม blower นะครับรถวิ่งมา160,000นะครับผม ถ้าเปลี่ยนได้นะครับถ้าเปลี่ยนได้ควรเปลี่ยนนะครับผมอันนี้ยังไม่พังนะครับ แต่อายุการใช้งานมันอยู่ที่ประมาณ 150,000 กิโลนะครับ และการเปลี่ยน blower นั้นนะครับ ทางร้านนะครับจำเป็นที่จะต้องถอดข้อต่อท่อแอร์ออกนะครับผมต้องถอดตู้แอร์ออกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแน่นอนครับมันมีค่าใช้จ่ายในเรื่องส่วนของน้ำยาแอร์แน่นอนนะครับถ้าไม่อยากนะครับถ้าไม่อยากมีปัญหาในภายหลังจากการซ่อมแอร์ไปแล้วนะครับ ถ้าขึ้นระยะแสนโลนะครับผมเปลี่ยนได้ควรเปลี่ยนนะครับผม บางคนอาจจะบอกว่า เขาก็เปลี่ยนกันโดยไม่ต้องถอดตู้แอร์ไม่ต้องถอดท่อแอร์ก็ได้นะครับช่างหรือว่า นัก DIY ครับอาจจะ งัดนะครับงัดใบออกนู่นนี่นั่นนะครับผมก็แล้วแต่ นะครับตรงนี้ แล้วแต่นะครับแล้วแต่ความเข้าใจแต่ละบุคคลนะครับสำหรับช่างเจนั้นจะไม่งัดใบออกเด็ดขาดนะครับผม ไม่งัดใบออกนะครับเพราะว่า พัดลมของนิสสันอเมร่านะครับนิสสันมัดนิสสัน ซินฟี่นะครับซินฟี่ไม่ได้งัดนะครับซินฟี่เปลี่ยนง่ายอยู่เอา2ยี่ห้อนี้เอา2รุ่นนี้ก่อนนะครับนิสสัน มัดกับนิสสันอเมร่านะครับ พัดลมนะครับเขาวางนะครับเขาวางแนวนี้ นี่เขาวางกันแนวนี้นะครับผม แล้วก็ปานวืดเอาลมออกมาให้เรานะครับผม ก็ให้นึกถึงล้อรถยนต์เราเนี่ยครับให้นึกถึงล้อรถยนต์นะครับ เขาทำมาก็เดี๋ยวช่างเจขอ ตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง นี่ เขาทำมานะครับ ได้ศูนย์อยู่นะครับ ได้ศูนย์นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนนะครับถ้าเราเปลี่ยน โดยการงัดใบออก ศูนย์ใบมันจะไม่ตรงนะครับมันจะสั่น นิดๆสั่นนิดๆนะครับผม ถ้าดูตาเปล่านิดๆมันก็ไม่มีปัญหาครับผม แต่ถ้ามันหมุนในรอบสูงครับพวกนี้หมุนกันเป็น500รอบพันรอบนะครับ หลักพันรอบนะครับผมเพื่อเอาลมออกมาให้เรานะครับ ใช้ไปสักระยะหนึ่งนะครับก็จะเกิดการสั่นนะครับผม บูชด้านในนะครับในตัว blower นะครับ ก็จะเสื่อมไวนะครับผม ไม่ถึงแสนโลก็เสื่อมนะครับผม ดังกึกกักกึกกังนะครับผม ดังนั้น เลี่ยงนะครับเราจึงเลี่ยงเพราะว่า หลักทางเทคนิคแล้วมันจะต้องเป็นแบบนั้นนะครับผม ดังนั้นเราจึงเลี่ยงนะครับไม่ใช่ว่าการงัดใบผิดนะครับไม่ได้ว่าผิดนะครับแต่งานช่างเจ จะเลี่ยงงานที่มีโอกาสเกิดปัญหาทั้งหมดนะครับผม โอเคนะครับว่าทำไม ถึงไม่งัดใบนะครับผม นี่ก็จะเป็นอะไหล่หลักนะครับที่จะเปลี่ยนในวันนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวรอฟิลเตอร์มานะครับยังขาดฟิลเตอร์อยู่นะครับผม ก็จะมีชุดนะครับที่ร้านจะคิดเป็นงานนะครับ ชุดงานเปลี่ยนตู้แอร์นะครับผม ก็จะมีตู้แอร์นะครับมี น็อต นะครับน็อตสแตนเลสนะครับ4ตัวนะครับ O-ring 6ตัวนะครับผมน้ำมันคอมเพรสเซอร์ตรงรุ่นนะครับผม ย้ำว่าน้ำมันคอมใช้ตรงรุ่นนะครับ อันนี้ก็จะมีเพิ่มนะครับแนะนำอันนี้คือเป็นการแนะนำควรที่จะเปลี่ยนพร้อมกันนะครับผมเพราะว่ารถ วิ่งมา160,000แล้วนะครับ มันจึงเสียยังไงมันก็ต้องเสียนะครับผม มีอายุการใช้งานอยู่ที่ประมาณ150,000นะครับพวกพัดลมนะครับผม ซึ่งการเปลี่ยนพัดลมของนิสสันมาร์ชนั้นมันค่อนข้างจะ ยุ่งยากนะครับผม ก็แนะนำรวดเปลี่ยนไปเลยนะครับก็จะเปลี่ยนตู้แอร์นะครับผม เปลี่ยนตู้แอร์ใหม่นะครับรับประกัน1ปีนะครับผมก็เดี๋ยวขอเวลาประกอบนะครับ ตัวนี้เป็นตู้สเปคนะครับผมเป็นตู้นำเข้าเป็นตู้สเปคนะครับ ทุกอย่างนะครับจะใช้สเปคเดียวกันกับโรงงานนะครับที่ ติดรถมาเลยนะครับทั้งจำนวนปริมาณน้ำมันคอมนะครับ จำนวน น้ำยาแอร์นะครับทุกอย่างเท่ากันนะครับผม เสร็จเรียบร้อยกันไปครับกับนิสสันอัลเมร่านะครับคันนี้รถเข้ารับการ เปลี่ยนตู้นะครับผมเปลี่ยนตู้แอร์นะครับพร้อมกับ แก้ไขนะครับระบบ servo นะครับผม ก็ลดค่าใช้จ่ายลูกค้าไปได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับผมแล้วก็ ทำการเปลี่ยน blower นะครับไปในตัวเลยนะครับของเก่ายังไม่ได้เสียนะครับแต่ว่าอายุการใช้งานโดยเฉลี่ยแล้วจากประสบการณ์ที่เจอนะครับ มันจะเริ่มเสียกันที่ประมาณแสนโลนะครับตอนนี้รถลูกค้าวิ่งมา 166,810 กิโลเมตร นะครับก็อย่างที่รู้กันอยู่นะครับว่า ทั้งมัดและอเมร่าการเปลี่ยน blower นั้นค่อนข้างจะ ยุ่งยากและลำบากนะครับ ถ้าเปลี่ยนโดยไม่ถอดใบก็จำเป็นต้องถอดตู้แอร์นะครับผม ก็ไหนๆก็รื้อตู้แอร์แล้วก็จัดกันไปเลยนะครับผมพร้อมกับการรับประกัน1ปีเต็มนะครับผม ทั้งงานตู้ blower นะครับและงานประกอบนะครับผมรับประกัน1ปีเต็ม นี่ก็ ทุ่นค่าใช้จ่ายลูกค้าไปได้ ระดับหนึ่งเลยนะครับดี ดีมากนะครับคือทุ่นไปคือแบบโอ้ ห่างกันลิ่วนะครับผม นะครับจากที่ลูกค้าต้องซ่อมหมื่นกว่าบาทนะครับอันนี้ราคาประเมินนะครับราคาประเมินยังไม่มีค่าแรงนะครับ อันนี้เขาประเมินมาที่10,000 กับ 346.69 สตางค์นะครับ ใช้เวลาทำ2วันแต่ช่างเจใช้เวลาทำประมาณ4ชั่วโมงนะครับผม บวกลบกันไปนะครับผม อยู่ที่จะเจอปัญหาอะไรบ้างอันนี้ก็มีการ service ตัวอื่นด้วยนะครับก็จะมีการปรับตั้งระยะคัดคอมแอร์ให้นะครับเพราะว่ารถวิ่งมา160,000แล้วนะครับ ก็ปรับตั้งให้อยู่ในค่ามาตรฐานนะครับผม ก็มีการตัดต่อที่ดีนะครับเรามาดูอุณหภูมิกันนะครับผม ตอนนี้นะครับที่ช่างเจนั่งอยู่นะครับเย็นชิลๆสบายๆนะครับ 28.5 องศา นะครับลมออก 7.1 องศานะครับผม สบายนะครับผม ส่วนด้านนอกนั่นเหรอ ผมว่าประมาณ 38 นะครับผม อุณหภูมิภายนอกประมาณ 38 องศานะครับ ไม่เหลือนะครับไม่นะครับเดี๋ยวเราไปดูค่าการทำงานกันนะครับผม เรียบร้อยนะครับอันนี้ดูค่าการทำงานครับร้อนมากนะครับวันนี้ Low pressure นะครับประมาณ 25 psi นะครับผม ส่วน High pressure มา 195 psi นะครับผม อันนี้ยังไม่ได้ทำการล้างแผงนะครับผม การล้างแผงนั้นช่างเจจะล้างสุดท้ายเลยนะครับผม แผงสั้นนะครับผมดูนะครับ แผงแอร์เราควรล้าง 1-3 เดือนครั้งนะครับเอาน้ำฉีดล้างธรรมดา นะครับผม ก็จะทำให้การระบายความร้อนทั้งแผงแอร์และหม้อน้ำได้ดีนะครับผม ยังไงก็ฝากดูแลในเรื่องนี้กันด้วยนะครับผม ก็เรียบร้อยกันไปนะครับผมอันนี้ เย็นกันไปนะครับ สนใจนะครับซ่อมแอร์เติมน้ำยาแอร์เชิญได้ที่ร้าน PJ แอร์รถยนต์นะครับขอบคุณครับ